สนับสนุนโดย กาแฟสมุนไพรคอดี้บูสเตอร์ กาแฟถั่งเช่าทิเบต ผสมเห็ดหลินจือแดง หอมเข้มสุขภาพดีไม่มีน้ำตาล สนใจโทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากเต๋าทีพูครับ
สวัสดีค่ะ เมามันคันปาก จอยศจีค่ะ
สิบห้านาฬิกาตรง พี เอส ไอ หกสิบเอ็ด คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
กอล์ฟค่ะออกโรงปกป้องน้องชายฟาดกลับซาร่าทำไมต้องทำขนาดนี้
เสยสะพานนะไฮโซแชมป์กับน้ำหวานเดอะเฟสนะฮะควงกันเที่ยวสมุยนะครับเกิดประสบอุบัติเหตุนะคุณผู้ชมนะข้อเท้าหักกันเลยทีเดียวเฮลิคอปเตอร์ไปรับด่วนแล้วครับ
ค่ะ ส่วนคนนี้ค่ะ comeback แล้วค่ะชอนนะคะ แจ้งเงินบริจาค หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ขอทำโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อม
จะทำได้หรือเปล่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ที่แรกบอกว่าบริจาคเพื่อไฟไหม้นะฮะแล้วไปทำเกี่ยวกับเรื่องของโครงการอื่นเนี่ยมันก็จะความผิดเพิ่มไปอีกหรือเปล่าต้องติดตามนะฮะคุณผู้ชมนะแต่ว่าช่วงแรกช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะกาแฟคอดี้บูสเตอร์เมกาเนเจอร์นั่นเองนะเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพไม่มีน้ำตาลเต็มไปด้วยสมุนไพรธรรมชาตินะฮะรสชาติอร่อยหอมหอมไหม
ใช่ค่ะ หอมมากแม่
หอมมากอยากให้คุณผู้ชมได้อยู่ในรายการด้วยนะกาแฟหอมมากแล้วก็รสชาติอร่อยมากเลยนะฮะใส่ถั่งเช่าจากทิเบตนะคะแล้วเห็ดหลินจือแดงนะเป็นยาอายุวัฒนะแล้วก็มีเบต้ากลูแคนนะฮะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะฮะแล้วก็ใครที่ลดน้ำหนักอยู่บอกว่าอุ้มทานกาแฟไม่ได้ตัวนี้ทานได้เลยนะฮะเพราะว่ามีถั่วขาวแล้วก็มะขามป้อมนะช่วยบล็อก
อืม อ่า
burn ไขมันนะฮะแล้วก็คนที่เป็นเบาหวานความดันนะฮะก็สามารถจะทานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้มาแล้วสำหรับกาแฟคอดี้บูสเตอร์เมกาเนเจอร์พร้อมโปรดีๆนะฮะกับโปรโมชั่นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันครับ
ใช่ค่ะ แม่พิเศษจริงๆนะคะ ซื้อ สองแถมหนึ่งนะคะ ในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้ววันนี้แถมเพิ่มให้ทันทีอีกหนึ่งกล่องสำหรับแฟนๆรายการเม้าท์มันส์คันปากของเรา สรุปคุณจะได้กาแฟไปทั้งหมด สี่ กล่องในราคาเพียงแค่
อร่อย
เก้าร้อยเก้าสิบ อร่อยเนาะแม่เนาะ
อร่อยมาก
ตัวนี้เขาจะส่งฟรีให้เลยนะ ทั่วประเทศสนใจโทรค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง ย้ำอีกรอบนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง แปด หนึ่งนี่
เนี่ยนะนะนะใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ชงอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะฮะเขามีถั่งเช่านะฮะเขามีถั่งเช่าแล้วเห็ดหลินจือแดงนะฮะแล้วก็ในไอตัว
นี่เลย ค่ะ
Coffee Mate เขาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ Coffee Mate นะเขาใช้สารสกัดจากมะพร้าวนะฮะ
อ่าอ่า
คนเป็นเบาหวานความดันทานได้คนลดน้ำหนักอยู่ก็ทานได้ด้วยเช่นเดียวกันปกติคนที่ลดน้ำหนักเขาจะไม่ได้ทานกาแฟกันนะฮะแต่ตัวนี้ทานได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะฮะ
ใช่แม่ เลิศค่ะ
สำหรับกาแฟคอดี้บูสเตอร์เมกาเนเจอร์นั่นเองนะฮะกอล์ฟพิชญะออกโรงป้องน้องชายนะไมค์พิรัตน์นะฟาดกลับซาร่านะทำไมต้องทำขนาดนี้
แน่นอนค่ะว่าประเด็นของคุณไม้และคุณซาร่ายังคงเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองอยู่ ซึ่งล่าสุดเนี่ยด้านของคุณซาร่าก็มีความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้เธอออกมาไลฟ์สดพร้อมกับลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์แต่ว่ามีอยู่ประโยคนึงที่ทำเอาหลายคนนะคะเขารู้สึกว่าไม่โอเคคำพูดที่น้องแม็กซ์เวลล์ขึ้นพูดมาว่าคุณพ่อเนี่ยรักแม็กซ์เวลล์จริงหรอโกหกหรือเปล่าทำไมเตะออกจากคอนโด คำว่าเตะออกจากคอนโดเนี่ยทำให้หลายคนรู้สึกว่าเด็กไม่น่าจะพูดได้นะ เด็กอายุ หก ขวบไม่น่าที่จะรู้คำศัพท์พวกนี้ ซึ่งคุณกอล์ฟพิชญะนะคะ เป็นพี่ชายของคุณไมค์ก็ออกมาตอบโต้ผ่านทางทวิตเตอร์ว่าคุณเนี่ยไปใส่อะไรในหัวของเด็กคนนึงผมสงสารหลานของผมมากเลย เพราะฉะนั้นล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะทางรายการโหนกระแสก็เลยมีการเชิญคุณกอล์ฟพิชญะนะคะ มาให้สัมภาษณ์พร้อมกับนายแพทย์ธีนันท์มิตรพานนท์จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นผอ.โรงพยาบาลแพทย์รังสิตและดรมนชัยจงไกรรัตนกูลรองประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสภาทนายความ ก็มาพูดถึงเหตุการณ์ทั้งหมดเลยที่เกิดขึ้น รวมไปถึงสภาพจิตใจของน้องแม็กซ์เวลล์แล้วก็รวมไปถึงข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับข้อเสนอที่คุณซาร่าได้ยื่นเข้ามา ซึ่งคุณก๊อฟเนี่ยก็บอกว่าไม่มีทางเลย ที่น้องแม็กซ์เวลล์เนี่ยจะพูดเองได้กับคำพวกนี้มันเป็นไปไม่ได้เลย มันต้องมีการ input อะไรบางอย่างที่ทำให้เด็กใช้คำคำนี้ ส่วนเรื่อง หก ข้อตกลงมองว่ามันไม่ make sense พ่อเขาเนี่ยก็คือคุณไม้ต้องการที่จะลด scope ค่าใช้จ่าย แต่ว่าตัวของซาร่าเนี่ยขอเพิ่ม หลานเนี่ยใช้ สามหมื่น ต่อเดือนเท่ากับของผมเลยนะ มันเกินไปไหม รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยน้องของเราถูกกระทำมาเยอะมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ทางด้านของนายแพทย์เองก็บอกว่าจริงๆแล้วคำพวกนี้เนี่ยเด็กเขาต้องได้ยินมา ไม่งั้นเนี่ยเขาพูดไม่ได้หรอก และอีกอย่างหนึ่งการที่ไปใส่อะไรลบๆในหัวของเด็กคนนึงเนี่ยมันจะทำให้เด็กคนนึงเติบโตมาแบบลบๆมีความคิดในแง่ลบนะคะ
อืม
ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นเสียงสัมภาษณ์จากทางด้านของคุณก๊อฟเองที่ออกมาพูดเมื่อวานนี้ในรายการโหนกระแสค่ะ
อ่ะนะฮะก็เป็นประเด็นทำให้เรตติ้งโหนกระแสเขาขึ้นขึ้นแล้วขึ้นเอานะคุณผู้ชมนะฮะแต่ยังไม่จบนะถามพี่ชายฝาแฝดของกอล์ฟไมค์นี่ก็คือแซนนะฮะก็จะมีแซนแบงค์ด้วยนะฮะ
โอ้ ใช่ค่ะ ค่ะ
เมื่อสมัยก่อนเคยออกเทปกับ อาร์ เอส นะฮะนะฮะแล้วก่อนที่จะมีกอล์ฟไมค์ขึ้นมาก็จะมีแซนแบงค์มาก่อนนะแซนพี่ชายไมค์นะขอเคลียร์นะปมคอนโดซาร่าค้างชำระคนอื่นอยู่
อ๋อ อ่าตอนแรกที่คุณซาร่าออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสนะคะ เธอก็บอกว่าตอนที่เธอไปอยู่คอนโดเนี่ยของพี่ชายของคุณไม้เนี่ย เธอก็โดนตัดน้ำตัดไฟ
บ้านนี้หน้าตาดีหมดเลยเนาะ
โอ้หน้าตาดีหมดเลยนะคะ เธอก็บอกว่าโดนตัดน้ำตัดไฟแล้วคนที่ตัดไม่ใช่ใครเป็นเจ้าของห้องนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแซนพิสุทธิ์นะคะ ซึ่งเป็นพี่ชายของคุณไม้พิรัตน์ก็เลยออกมาเคลียร์เรื่องของคอนโด ว่าทำไมถึงต้องตัดคีย์การ์ดห้อง คุณแซนเนี่ยเขาบอกว่าเดิมทีคุณซาร่าก็อยู่ตามปกติ จนถึงวันที่คุณซาร่าเดินทางกลับไปภูเก็ตก็ไม่ได้มีการตัดน้ำตัดไฟระหว่างที่อาศัยอยู่ แล้วนิติเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ด้วย ถึงแม้ว่าคุณซาร่าจะค้างชำระมาแล้ว สี่ถึงห้า เดือนก็ตาม อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการไฟฟ้า ส่วนการตัดคีย์การ์ดเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณซาร่าเดินทางไปอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ มีอยู่วันนึงเนี่ยอย่างที่คุณไม้เขาบอกไปเขาก็พูดตรงกันนะคะ ว่าคุณไม้เขาแวะไปที่คอนโด แล้วไปเจอว่ามีคนแปลกหน้าเนี่ยไปอยู่ในห้องของเขา เขาก็เลยต้องแจ้งมาที่พี่ชายนั่นเองนะคะ แล้วพี่ชายของเขาก็คือเจ้าของห้องหาทางด้านของคุณแซนเองเนี่ยก็เลยสั่งไปที่นิติว่าให้ตัดน้ำแล้วก็คีย์การ์ดก่อนเพื่อความปลอดภัยนะ เพราะว่าเป็นใครก็ไม่รู้มาอยู่ในห้อง ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายคอนโด คุณแซนเขาก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยมีการตกลงกับน้องแล้วก็คือคุณไม้เนี่ยจะรับผิดชอบค่าส่วนกลางของคอนโดและค่าห้อง ส่วนคุณซาร่าก็รับผิดชอบไปในส่วนของค่าน้ำกับค่าไฟ ซึ่งก่อนเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เคยจะถูกถอดมิเตอร์ เพราะว่าคุณซาร่าค้างชำระจนคุณไม้ต้องมารับผิดชอบแทนด้วยค่ะ
อืมนะฮะก็ไปพูดกันไม่ตรงกันนะฮะซาร่าเขาก็อ้างว่าเป็นญาตินะฮะที่มาขนของ
ค่ะ
นะตรงคุณแซนเขาก็ไม่รู้นะเจ้าของห้องเขาก็ไม่รู้ไมค์ก็ไปเจอเขาก็ตกใจนะฮะ
ค่ะ
จริงๆถ้าเกิดคุยกันได้ดีๆก็น่าจะจบนะฮะแต่นี่ก็เราก็คุยกันผ่านทางสื่อผ่านสื่อผ่านไปผ่านมานะฮะมันก็เลยทำให้ไม่จบกันอย่างง่ายๆแน่นอนนะคุณผู้ชมนะฮะกลับมากันต่อนะฮะสำหรับนี่เลยโหนกระแสนะฮะเขาบอกเปิดเรตติ้งนะเทปติ๊กก็คือติ๊กบิ๊กบราเธอร์แล้วก็ซาร่านะคะเซงกินี่นะฮะแล้วก็ไมค์พิรัตน์นะฮะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
เรตติ้งสูงเลยทีเดียวฮะ
ช่วงที่ผ่านมานี่หลายคนบอกโอ้โหสงสารพี่หนุ่มกรรชัยมากเลย เพราะว่ามีหลายประเด็นที่ทำเอาปวดหัวนะคะ และถ้าเกิดว่าดูทุกสิ่งทุกอันเนี่ยต้องยอมรับว่ารายการทอล์กข่าวแบบ hard talk ที่ทำได้ดีในณตอนนี้เนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือโหนกระแสแน่นอน นอกนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ข้อได้เปรียบของพี่หนุ่มกรรชัยเลยเนี่ยคือน่าจะเป็นคนที่คร่ำหวอดในวงการบันเทิงนะคะ
สนิทกับแขกสนิทกับแขก
ใช่หลายๆคน
และก็สนิทกับคู่กรณีของแขก
หลายๆคนเลยนะคะจึงอยู่ในกระแสที่คนในข่าวเลือกจะมาออกรายการบวกกับภาพลักษณ์ที่ดูเบากว่าพิธีกรข่าวที่เขามาในรูปลักษณ์แบบคนข่าวจ๋าๆนะคะ
ใช่ฮะ
มันเลยทำให้การดูเนี่ยมันไม่เครียดจนเกินไป
อืม
แล้วในรอบเดือนที่ผ่านผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าข่าว Talk of the Town ส่วนใหญ่จะเป็นข่าวในวงการบันเทิง ตั้งแต่คุณติ๊ก Big Brother คุณหนุ่มศรรามมา แล้วก็รวมมาถึงคู่ของคุณไม้และคุณซาร่าด้วยนะคะทำให้โหนกระแสตอนนี้เนี่ยกวาดเรตติ้งไปเรียบเลย โดยเฉพาะเคสของคุณติ๊ก Big Brother พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขามีข้อมูลเชิงลึกที่ขยี้ลงไปถึงตับไตไส้กลืนเลย
เขาเขาสนิทกับพี่หนุ่มสอนราม
อ่ะเขาก็เลยเหมือน
เล่นละครมาด้วยกันและเป็นเพื่อนกันค่ะ
<laughs> เขาก็เลยมีข้อมูลอะไรต่างๆนานานะคะทำให้คุณติ๊กเนี่ย
ก็เหมือนเอาหนุ่มมาถามเองอะค่ะ
<laughs> ก็ประมาณก็อาจจะประมาณนั้น
แต่เป็นหนุ่มจะเป็นหนุ่มกรรชัยหรือหนุ่มสอนรามเท่านั้นแหละค่ะ
อาจจะเป็นพี่หนุ่มศรรามในร่างของพี่หนุ่มกรรชัยอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาเขาเป็นเพื่อนกับหนุ่มสอนรามค่ะ
อ๋อ
เล่นละครมาด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เขารู้ข้อมูลเยอะแล้วก็เขาฮัลโหลหาพี่หนุ่มได้เลยค่ะเขามีเบอร์ตรงค่ะ
อืมอืม อ๋อ ถึงว่าข้อมูลแน่นแล้วก็ทำให้คุณติ๊กเนี่ยเขาไปต่อไม่ถูกทำให้เรตติ้งของ อี พี นี้เนี่ยกระฉูดมากเลย
ถูกต้องค่ะนะฮะก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะสำหรับการที่นักข่าวจะต้องทำการบ้านโดยเฉพาะได้รู้จักกับแหล่งข่าว
ค่ะ อืมอืม
โดยแบบว่ารู้แบบรู้ลึกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ได้ถามถามเคสที่มาออกเนี่ยได้อย่างแบบลึกถึงลูกถึงคนไง
อ๋อ อ๋อ ค่ะแม่
บางรายการก็ถามแบบผิวๆเผินๆแต่อย่างกรณีของพี่หนุ่มกับกรณีของติ๊กนี่คือถามลึกเลย
อ๋อ
ถามล้วงลึกเลยไง
มันขยี้ได้อย่างเงี้ยเหรออ๋อ
มันขยี้ได้ไงนะฮะแล้วก็กรณีของ ไม้พิชยะใช่ไหมก๊อฟใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
น้องก๊อฟน้องไม้แล้วก็ในกรณีของซาร่าเขาก็สามารถที่จะเชิญมาได้
ค่ะ
เชิญแบบตัวที่มีเคสที่มีปัญหาเข้ามาในรายการแล้วก็มา talk เปิดใจได้ไงแต่อาจจะแบบคือจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เปิดใจหมดหรอกแต่ว่าแค่มานั่งเนี่ยเรตติ้งมันก็ขึ้นแล้วไง
อ๋อ จริงจริงแม่
นะฮะคุณผู้ชมนะก็ติดตามมาต่อไปนะสำหรับใครที่เป็นแฟนรายการช่องสามของรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะฮะแต่ที่ต้องแน่ๆเลยคุณผู้ชมนะทานแล้วอร่อยมากแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับคนเป็นเบาหวานความดันก็สามารถที่จะทานได้คนลดน้ำหนักก็ทานได้นะฮะ
อืม
นั่นก็คือกาแฟคอดี้บูสเตอร์เมกาเนเจอร์วันนี้มาแล้วพร้อมโปรดีๆด้วยครับ
สำหรับวันนี้ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ไปเลยค่ะ ในราคาที่เหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้ววันนี้ถ้าคุณแจ้งมาว่ามาจากรายการเม้าท์มันส์คันปาก แถมเพิ่มให้เลยทันทีอีก หนึ่ง กล่องนะคะสำหรับกาแฟคอดี้บูสเตอร์สรุปคุณจะได้กาแฟไปทั้งหมด สี่ กล่องเลยนะคะ ในราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น จะส่งฟรีเลยค่ะ ทั่วประเทศสนใจโทรนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง ย้ำอีกรอบค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง แปด หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวขอทานกาแฟนิดนึงอร่อยมาก
อร่อยหยุดทานไม่ได้จริงๆนะคะ
เขาบอกเขาบอกนี่เลยนะฮะใหม่สุคนธวาซัดซาร่านะฮะเอ่อเรียกร้องหรือรีดไถนะฮะ
ค่ะ
ลั่นอะไรสวยต้องหาเงินเป็นนะฮะรายละเอียดเป็นยังไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ต้องหาเงินเป็น ค่ะ